สวัสดีครับ ก็ขอกลับมาชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเปลี่ยนรูปโปรไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวันนั้นก็ทำไปแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ผมก็เลยมาทำอีก บางคนอาจจะสงสัยว่าผมมาอยู่ใน YouTube ทำไม โอเคถ้างั้นออกครับผม โอเคครับผมถ้างั้นให้ละ วิธีทำมันก็ง่ายมาก ก็ไปในการตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะ งั้นหาคำว่า Google นะครับ Google คนก็น่าจะมีเหมือนกันเนาะ โอเค แป๊บเอาเครื่องมือออกมาก่อน Google ก็คืออันนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ กดยากว่ะ แป๊บนึงนะครับ โอ้ กดผิด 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 กดผิดนะครับ กดผิด กดไปใน Google นะครับ รอมันก่อนนะครับ โทรศัพท์ผมอาจจะช้านะครับ ยิ่งใช้รุ่นอื่น Android นะครับ จากนั้นทุกคนอยากรู้ว่าไง และจากนั้นไปทางไหนต่อ ให้ทุกคนกดไปตรงนี้เลย ตรงนี้นะ กดไปเลยนะครับ มันจะมาหน้านี้ใช่ไหม ไม่ใช่หน้านี้ครับ แต่ว่าทุกคนอ่านคำที่สองนะครับ ตรงเนี้ย อ่านคำที่สองอยู่ตรงเนี้ย กดไปตรงนั้นเลยครับ กดไป เนี่ยนะครับ จะมีให้เราเปลี่ยนชื่อช่องด้วยครับตรงเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันอะไรเนี่ย แป๊บ กดผิดนะครับ ผมนี่ชอบกดผิดประจำนะครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ย เปลี่ยนชื่อช่อง โอ้ จะตกอีก ตรงนี้ก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะ ก็กดไปตรงรูปโปรไฟล์ที่ผมวงไว้ ให้เลือกนะครับ ก็ใครที่เคยถ่ายรูปกดอันนี้ไปเลยสำหรับใครที่เคยถ่ายรูปนะ สำหรับใครก็ยังไม่เคยถ่ายรูป กดอันที่สองนะครับ โอเค จากนั้นก็กดด้านบนสุดนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันถ่ายรูป ผิดครับ ผิดครับ กดไป จากนั้นก็กดอันแรกนะผม อันที่สอง นี่นะครับ มันจะมาหน้านี้นะ รอมันก่อน เนี่ยช้ามากเลย นี่ไง มีภาพให้เราเปลี่ยนมากมายเลยนะครับ โอเค แต่ว่าผมจะไม่ขอเปลี่ยนแล้วกันนะครับ ผมขอย้ำนะครับ ว่าถ้าเกิดสำหรับใครที่เปลี่ยนรูปภาพแล้ว แล้วทำไมมันไม่ได้นะครับ ก็ให้ทุกคนรอไป 2-3 วันเนี่ยก็มาเองนะครับ มันใช้เวลานานมากเลยนะครับ โอเคนะครับผม นี่ก็จบคลิปเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันหลังเจอกันใหม่ สวัสดีครับ さよなら อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ โอ้ โอ้ เสียว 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 เสียว